ครับมาเจอพี่เขานะครับกำลังเก็บอวนพอดีนะครับ มาผมก็สะดุดตาเห็น เรือเนี่ยของพี่เขาความยาวประมาณสัก1 เมตรได้มั้งประมาณสัก1 เมตรนะครับ เป็นประมงชายฝั่งกำลังเก็บอวนพอดี ก็เลยอยากจะ มาดูผลงานหน่อยว่าเป็นยังไงนะครับ เนี่ยพี่เขาวางยาวไปนู่นน่ะ ตอนนี้ก็กำลังทยอยเก็บอวนอยู่นะครับ พี่เขาเริ่มขึ้นเรือแล้วนะ สู้ชีวิตจริงๆเลย คลื่นแรงอยู่นะฮะตอนนี้ แต่เมื่อกี้เห็นได้ปลาแล้วนะ เห็นหยิบปลาขึ้นมาใส่ในเรืออยู่ น้ำมันเข้าด้วยครับ จะดูซิว่าจะรอดไหม เป็นเรือไม้ทำเองนะครับ คล้ายๆเป็นเรือชั่วคราวนะครับ ประดิษฐ์เองทำเอง ใช้สำหรับล้อมอวนใน พื้นที่ ชายฝั่งนะครับ ใกล้ๆ ไม่สามารถออกลึกได้แน่นอนครับ อวนก็ต้องเก็บนะครับ น้ำก็ต้องเคลียร์ให้ลงจากเรือ เพราะว่าน้ำเข้าเรือตลอด ดูว่าแกทยอยน้ำเข้าเรือตลอดนะครับ ผมจะดูว่าตอนแกขึ้น แล้วแกไปที่ลึกกว่านี้แกจะทำยังไง ว่าพี่แกจะทำยังไง ดูไปเรื่อย ตอนนี้ก็กำลังเคลียร์เรืออยู่ เคลียร์น้ำในเรืออยู่นะครับ เนี่ยฝั่งอยู่ตรงเนี้ยฮะ นี่มีพี่เขาหาหอยอยู่ พี่เขาสองคนหาหอยอยู่ หอยที่เขาหาอยู่ก็คือหอยเสียบนะฮะ ที่เขาหาหอยเสียบอยู่ อ่ะ ดูต่อ ว่าพี่จะขึ้นเรือแล้วพาเรือไปได้ไหม ตอนนี้ไปลึกพอสมควรแล้วฮะ ห่างจากฝั่งอยู่พอสมควรแล้ว นี่คือที่มาดูดิผมจะมาลุ้นว่าพี่เขาจะขึ้นเรือได้ไหม ลุ้นไปพร้อมๆกันว่าพี่เขาจะขึ้นเรือได้ไหมกำลังจะขึ้นแล้วครับ นี่ เนี่ยแกต้องเคลียร์น้ำตลอดเห็นไหมฮะ น่าจะพาเรือไปที่น้ำที่ว่าคลื่นน้อยลงนะครับเพราะว่าคลื่นชายฝั่งนี้จะมีคลื่นอยู่พอสมควร นะครับ แกน่าจะพาออกไปอีกสักหน่อยหนึ่ง นี่ก็เป็นทักษะอย่างหนึ่งนะครับของประมงชายฝั่ง ใช้ต้นทุนไม่เยอะ ใช้เรือที่ทำขึ้นมาเองนะครับเป็นเรือคล้ายๆกับเรือทุ่นเล็กๆความกว้างก็ประมาณสัก ผมว่าไม่เกิน80 เซนนะครับความยาวประมาณเมตรกว่าๆ แล้วก็ดีไซน์ก็เป็นเรือท้ายตัดนะครับ นี่ผมอยากดูนี่อยากดูว่าแกจะขึ้นเรือแล้วก็พาเรือ ไปได้ไหม เนี่ยนะ แกก็พยายามถ่วงท้ายเรือนะครับ เพื่อที่ไม่ให้น้ำมันเข้าเรือ ที่แกขึ้นได้แล้วฮะ ขึ้นได้แล้วครับผม ขณะที่ขึ้นก็ยังต้องเคลียร์น้ำจากในเรืออยู่นะ ส่วนอวนก็จะต้อง เก็บอวนนะครับเพื่อที่จะดูว่าจะได้ปูได้ปลาหรือเปล่า โอ้โห ทักษะพี่แกดีมากๆนะผมว่า เนี่ยฮะอวนก็เริ่มดึงอวนมาเรื่อยๆ ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ไม้พายนะครับใช้อวนนะครับเป็นตัวนำทาง โอ้แกไปได้นะ เก่งนะครับผม น่านพี่แกเก่งจริงๆใช้ได้เลย คลื่นขนาดนี้เรือขนาดนี้ นะครับ ภารกิจ ที่จะต้องทำก็คือ1เคลียร์น้ำลงเรือจากเรือ ตรวจสอบอวนว่าติดปลาติดปูติดกุ้งติดหอยหรือเปล่า นะครับ แถมยังมีคลื่นอีก เรือลำเล็กอีกโอ้โห ทักษะแบบนี้นะครับ ไม่ใช่ทำกันง่ายๆนะผมว่า ก็เก็บบรรยากาศสั้นๆมาให้พวกเราได้ดูครับ ระหว่างผมเดินทาง ตั้งหลักได้แล้วครับพี่ก็ตั้งหลักได้แล้ว นี่สิ ทักษะที่ไม่ธรรมดานะครับ ใครเห็นคลิปนี้แล้วนะครับ อย่าท้อในการใช้ชีวิตนะครับ โอ้โห เห็นแล้วเพลินเลยฮะ นี่ถ้าเป็นผมนี่เปล่าเลยทำไม่ได้แน่นอนนะครับ ทำไม่ได้แน่นอน ทักษะแบบนี้ทำไม่ได้แน่นอน ต้องใช้ประสบการณ์นะครับ ต้องใช้ความอดทนนะครับ ดูครับ พอได้ที่แล้วเนี่ย ตั้งท่าเท่เลย เท่เลย พี่ก็เท่เลย นี่ครับ ไปได้แล้ว แน่นอน